สวัสดีค่ะทุกคนเป็นช่วงรีบหน่อยเราจะมาดูต้นไม้กัน นะคะ
Enchanté.
สวัสดีค่ะทุกคนเป็นช่วงรีบหน่อยเราจะมาดูต้นไม้กัน นะคะ
อันเนี้ยซื้อไปมาอยู่ตรงเนี้ยดอกดูเด็แต่พอมาอยู่กับเรา
เราจะมาดูต้นบุหงาซาหลีกันทุกคนบุหงาซาหลี เอ่อมีต้น บุหงาซาหลีไหมคะ
บูหงาซา ตัวนี้แน่เลย
ต้นบุหงาซาหลีอ่ะ ทุกคน จากคลิปที่แล้วไงที่บอกว่าเป็นคนมือหนัก เราจะพิสูจน์ให้เห็นว่าเราเป็นคนมือเย็นนะคะ โอ้ my god ต้นใหญ่มากเลยอะ <laughs> เอ้ยแต่ใช่เดี๋ยวนะ
ใช่
ขอดมกลิ่นหน่อยได้ไหมมีกลิ่นป่ะ
หอม ต้นเท่าไหร่
โอ้นี่แหละ
ใช่ไหมใช
ใช่
่
ต้นเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
นะ มันร้อยมันต้นใหญ่ไงลูก
มันต้นใหญ่อะนะ
ถ้าจะเอาเดี๋ยวให้ร้อยสามสิบ
แล้วมันออกดอกแล้วไง
ออกออกดอกตลอดเลย
เลี้ยงยากไหมอ่ะ
ไม่ยากอ่ะเลี้ยงง่ายมากค่ะ
เป็นไม้เลื้อยใช่ไหม
ไม่เลยนะมันเป็นไม้ยืนต้นนะคะ
คน
เนี่ยเวลาดอกนั่นเขาจะแตก
ร้อยสาม
เนี่ยดอกกำลังจะออก
ท้วนๆไม่ได้เหรอตัวเอง
เดี๋ยวถามเขาให้นะถาม
เออเขาจะเอาไป
น่ารักมากเลยนะ
ไอ้นี่
เอ็ม จี G จี เอ็ม ก็คือต่อเป็นคนที่ต่อรองราคาเก่งมากนะคะทุกคน ต่อเก่งแบบไม่ไหว แต่ว่าปัญหามันมีอยู่ที่ว่า <laughs> มันใหญ่ แล้วเราจะเอากลับบ้านยังไง <laughs>
ต่อเขาแล้วยังไม่รู้จะ แล้วต้องอุ้มไปอีกลูก
ทุกคนปัญหาก็คือมันมีอยู่ว่ามันใหญ่มากเลยนะ เอาแบงค์ร้อยมาเดี๋ยวหนูโอนคืนให้ อย่างที่บอกว่าคิวเป็นคนรักธรรมชาติ
คนแล้วเขาต้องการหาอยู่ว่าเออ
หอมนะ
ใช่ที่หนูที่หนูเอาเพราะว่ามันหอมเราไปปลูกที่บ้านแล้วมันจะหอม
แล้วก็เหลือต้นเดียวนะ
จริงมา
เจงเหลือต้นเดียวด้วย
หนูจะเป็นผู้โชคดีแล้วกัน
เหลือต้นเดียวแล้วต้น
ต้นเดียวแล้วต้นสุดท้ายค่ะทุกคน
กลัวว่ามันไปเลี้ยงเอาเอาที่เอาไปเอาไปเอออะไรนะ ไม่มีดอกเลยไม่รู้จะทำยังไง
ใส่ปุ๋ยอ่ะต้นไม้ที่ไม่มีดอกอะคอยใส่ปุ๋ยอะค่ะ
ปุ๋ย
ค่ะ
ปุ๋ยอะไรอ่ะปุ๋ยเร่งดอกเหรอ
ใช่ปุ๋ยดอกปุ๋ยสิบห้าสิบห้าเนี่ยค่ะใส่ได้
ใส่ปุ๋ย
ซื้อไอ้เนี่ยไปที่นี่แหละอะไรนะขาวๆเนี่ยดอกขาวๆแล้วก็อะไรอีกวะ
แต่น้องน้องแอบดูเหี่ยวหน่อยนะ เพราะว่าน้องเจอแดดอะเนาะ
ใช่ ใช่
เจอแดดเมื่อกี้ก็ล้มเคเก้อยู่กับพื้นอยู่
เมื่อเช้า เมื่อเช้า เมื่อเช้ายังไม่ได้รดน้ำเพราะว่าฝนมันตก
ไม่มีใครสนใจหล่อนใช่ไหมล่ะ
เมื่อเช้าไม่ได้รดน้ำเพราะฝนมันตก
เออ
ใช่ เลยไม่ได้รด
ซื้อแล้วบอกซื้อแล้วจะหาหอบไปยังไงของมันยังไม่ แวะเฉย <laughs> ก็หานานแล้ว
เห็นปุ๊บเอาเลย หานานละ ทุกคนเดี๋ยวเราจะ
มันหอมที่ช่างเขาปลูกไม้หอม
ดูระหว่างที่รอนะคะ มัน
ค่อยๆ
จะมีต้นไม้เยอะมาก นี่ จะมีแบบว่า อันนี้ต้นอะไรไม่รู้นะคะทุกคน ต้นอะไรไม่รู้ แต่ว่า คิวเห็นสีเขียวแล้วคิวแบบปลื้มมาก เดี๋ยวเราไปดูกัน เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวไปดูวิธีการเลี้ยงว่าคิวจะไปรอด จะมือเย็นหรือจะมือหนัก ถ้ามือหนักก็คือต้นนี้ต้นเดียวต้นสุดท้ายของชีวิตนะคะ ทุกคนคะหลังจากเมื่อวานที่เราไปซื้อต้นไม้มา เราก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่ากลับมาถึงบ้านก็คือมืดแล้ว วันนี้ก็จะมาให้ดูว่าน้องสุขภาพดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ลงดินนะทุกคน เพราะว่าเมื่อวานมันถึงมืดไง ก่อนจะลงดินเดี๋ยวจะให้ทุกคนไปดูรายละเอียดของต้นไม้ก่อนว่า เออเนี่ยต้นบุหงาสาลีเนี่ยมันมีที่มาวิธีการดูแลวิธีการแบบว่าเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ยังไง ไปค่ะทุกคน ซาหลีเนี่ยทุกคนมีชื่อหนึ่งคือบุหงาแต่งงานถ้าจำไม่ผิดนะคะ น้องน้องเนี่ยเป็น อ่าลักษณะพันธุ์ของน้องเป็น ต้นไม้ยืนต้นลักษณะเป็นพุ่มเหมือนอย่างเงี้ย แต่ว่าสูงกว่านี้ อันเนี้ยคือสูงประมาณ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แต่น้องสามารถสูงได้ตั้งแต่ สาม เมตร จนถึง สิบ เมตรค่ะทุกคน ก็ถ้ารวมเป็นคนก็เหมือนเอาตัวคิวไปต่อต่อขึ้นไปอย่างเงี้ย ประมาณ เก้า คน แล้วก็ลักษณะดอกของน้องเนี่ยจะ ยาวได้ตั้งแต่ สิบ เซนจนถึง ยี่สิบ เซน แล้วดอกแบบทุกคนขอบอกว่าหอม มากๆ หอมแบบหอมเวอร์ หอมที่สุด หอมที่สุดในโลก หอมไม่ไหว แต่น้องจะหอมแบบหอมมากที่สุดเลยนะ ตั้งแต่แบบเหมือนตั้งแต่หกโมงจนถึง เช้าของวันรุ่งของวันรุ่งขึ้น เพราะว่าน้องน้องจะมีแบบกลิ่นกายที่หอมมากๆ มันจะหอมหอมฟุ้งทั่วบ้านเลยค่ะทุกคน ถ้ามันเป็นต้นใหญ่นะ จริงๆต้นแบบประมาณเท่าเนี้ย หอมแบบก็หอมแล้วนะ ถ้าดอกเยอะๆ ลักษณะการ การดูแลของน้อง น้องเป็นคนไม่ชอบ น้ำเยอะ แต่ขอให้มีตลอดเวลา เหมือนเช้ากลางวันเย็น แล้วน้องก็เป็นต้นไม้ที่แบบ I like I like แดดมาก อะไรแบบไร้แดด นางทนต่อแบบ ศัตรูพืช นางทนต่อแดด อะไรอย่างเงี้ย คือทน แต่ว่าน้องไม่ น้องชอบน้ำแต่ไม่มาก ไม่ตลอดเวลา เอ้ย ชอบไม่มากแต่ตลอดเวลา เป็นไรเนี่ย ชอบไม่มากแต่ตลอดเวลา เพื่อที่แบบว่า แล้วก็ จะไม่ชอบที่แบบแฉะ แต่ขอให้ แบบมีตลอดเวลา ก็เหมือนเช้ากลางวันเย็นนะทุกคน เราก็รดเช้า แล้วก็เว้นช่วงไปให้มันแห้ง แล้วกลางวันก็มารด แล้วก็ให้มันแห้ง แล้วเย็นก็มารดอีกที แต่คือไม่ได้แบบฉ่ำตลอดเวลา เพราะว่าเดี๋ยวน้องจะตุยนะคะทุกคน วิธีการเพาะพันธุ์มีอยู่สองวิธี คือการ ตอนกิ่ง ซึ่งการตอนกิ่งของน้องทุกคนจะต้องระวังนิดนึง เพราะว่า น้องค่อนข้างมีกิ่งร่างกายที่ค่อนข้างที่จะเปราะบาง ถ้าแบบว่าทุกคนหนักเกิน หนักมือเกินไป ทุกคนต้นไม้ก็อาจจะตุยได้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนอยากจะนำไปปลูก หรือเวลาแบบอยากจะตอนกิ่งอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็ ระระวังมือออมมือกันนิดนึง วิธีที่สองก็จะเป็นการปักชำ ซึ่งการปักการปักชำของน้องเนี่ยจะต้อง ตัดกิ่ง ที่มียอดอ่อนเพื่อให้น้องสามารถที่แบบไปแตกกิ่งก้านสาขาได้นะคะทุกคน ขอบอกว่าต้องขอบอกก่อนว่า น้องมีกลิ่นที่หอมค่อนข้างไปทางหอมฉุน หอมรุนแรง เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลว่าชอบมากชอบน้อย อย่างคิวเป็นคนชอบกลิ่นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะหอม เหมือนแบบกระดังงาก็หอมรุนแรง แต่คิวก็ชอบ บุหงาสาหรี่ก็คล้ายๆกลิ่นกระดังงาเลยนะทุกคน แต่มันคนละ feel กันนะ แต่กลิ่นอะหอมฉุนประมาณกระดังงาเลย แต่คิวเป็นคนชอบกลิ่นแบบนี้อยู่แล้ว คิวเลยไม่ได้ worry อะไร สามารถดมได้ทุกวัน แล้วก็ไม่มีการปวดหัวด้วยนะทุกคน เวลาอยู่ในบ้านอะไรเงี้ย บ้านมันก็จะหอม แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบ หรือว่าชอบแบบหอมแบบปกติ ไม่ได้ชอบแบบหอมจนฟุ้ง ก็ ขอแนะนำว่า มันก็ยังไม่สมควรที่จะปลูก เพราะว่าน้องค่อนข้างที่ฟุ้งกระจายไปทั่วบ้านจริงๆ ยิ่งถ้าโตน้องจะยิ่งฟุ้ง ยิ่งถ้าโตดอกน้องก็จะเยอะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนไปเช็คกันดีๆ หรือว่าทุกคนอยากจะลองก็ได้ แต่ว่า ก็ไม่แนะนำ เพราะว่าถ้าแบบไม่ชอบขึ้นมาเดี๋ยวก็ต้องแบบ ไปขุดน้องออกไปอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวน้องก็จะตุยเย่วาตานาเบะไอโกะนะคะ ทุกคนคะเราก็ได้เอาต้นไม้เนี่ยลงดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าประเด็นคือมันมีอย่างนี้ ถ้าสมมติว่าต้นไม้คิวไปรอดเนี่ยคิวจะไม่ลงคลิป ก็คือให้ทุกคนรู้รู้กันว่าคิวปลูกต้นไม้แล้วคิวไปรอด แต่ว่าถ้าสมมติว่า คิวปลูกต้นไม้และต้นไม้ตาย คิวจะลงคลิปเพื่อเป็นการประจานตัวเองว่า กูปลูกต้นไม้ไม่ได้ แล้วก็จะเป็นต้นไม้ต้นสุดท้ายที่กูจะซื้อมาปลูกละกัน <laughs> ณ ตอนนี้ เพราะว่ามือหนักไม่ไหวจริงๆ ถ้าเขาเรียกว่าอะไร เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กระดิ่งกรุงกิ้งกุ้งกริ้งให้คิวด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน